แต่ว่า
เราหนีแล้ว
เฮ้ย
เราไม่สวนเราหนีแล้ว
เฮ้ยนี่คุณถึงกับ นี่คุณพังเฮ้ย ทำอะไร
ดูดูดูเอือ
ทำอะไรก็ได้โดยที่สอง
จิกเก็ตแล้ว มา
ไอ้คุณเดฟขึ้นมาคุณเดฟขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
เรา
จิกก็ตามมาสิแล้วจิกก็ตามมาสิมาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
อะไรเขาให้กูไวกว่ามึงนะ
มาทอดแล้ว เดฟเดฟวิ่งครับเดฟวิ่งครับเดฟวิ่งครับ
มันเป็นอย่างนี้อยู่
เอามองเห็นแล้ว เอาไงดี
ลงลงลง อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้คุณเดฟขึ้นมาแล้วเร็ว
เฮ้ยจิกจิกกัน
คุณคุณ
ปล่อยเราไปเถอะนะเราเป็นผู้ดีพอ
คุณคุณ
เฮ้ยมันขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
คนรับทีวีแล้วรับทีวีทีวีเลย
แต่
รับทีวี
ตกกูตก
รับทีวีเร็ว เออ เออคืออยู่ไหนเนี่ย เอากูอยู่ไหน จะออกไง
ถอยถอยหลังไปถอยหลังไป
ออก
ตีไม่ได้อะ
เดฟคุณด้วย เดฟ ไปช่วยด้วยออกไม่ได้
ตกคุณ
เอ้ยเดฟคุณได้หน่อย
อ่ะ
ไปแล้วหนีแล้วไปแล้ว
โอ้เด็กเลยเดฟเดฟแล้ว
มันขึ้นไปแล้ว
ไปเลย
ยูริเกอร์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 
ตายเลยเหรอโดนยาลาไดก้าตายเลยเหรอ
เฮ้ย หนีหนีทางเดียวที่หนีคือตาย โอ้ยโคตรมันอ่ะ
กูไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้วกูยอมกูไม่ได้แล้ว กูไม่ได้แล้ว
มาราธอนหนีมึงแล้ว
ครับ คนเขาฆ่าแทบเป็นแทบตายผมมานั่งเก็บแตงโมนะครับ
เฮ้ยมาวิ่งแข่งกัน มาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเก็บแตงโมกัน
ใครหน้าไหนมาแปะท็อปวะ
ไม่รู้เนาะเนาะ
ไปแล้ววูด
อุ้ยโอ้โหกดผิดชิบหาย
ไหนอะเดฟ ไปไหนอะอยู่นี่กัน เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ไปไหนกันแล้ววะเนี่ย
วิ่งมาราธอนอยู่ นี่วิ่งมาราธอนงาน
เอ้ย
อืม อุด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 
ปวดอะไร
อุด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 
ปวด
อุดอุด
อะไรวะเนี่ย อะไร
เล่นอะไร
ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เล่นอะไร
ไว้ไว้สร้างกรอบเอาแล้ว
เหรอ เฮ้ยอย่าแกล้งลูก เออไม่ตายยังไม่ตาย
เอออุดอุด
ทำอะไรกันนะ
โอ้ยบานเละแล้ว
ทำอะไรกันนะ
เละ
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 เละ อุ้ย
อยู่นี่
โอ้ยคุณชิคเก้นชิคเก้น ชิคเก้นเยอะเออ
ก็เลยไม่เกิดก็เลยไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่
ทำอะไรกัน
เดี๋ยว
ดูอ่ะออกได้แล้ว
เฮ้ยอย่า
โอ้โอ้โอ้
เออ
เออทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้นี่บ้านนะครับนี่นี่คือบ้าน
เออเดี๋ยว
นี่คือบ้านไส้ทองอุ้ย
เดี๋ยว เอาโอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห ยังไงโอ้
มันเละแล้วเนี่ย
ไม่เห็น
อันนี้นะครับคือนี่คือสถานแห่งบ้าน
ขัง
ทำไมมันเล็กอย่างวะ
บ้านใส่ทองอะไรทองเหรอ
อุ้ย
ตาย แหม มาอะไรตรงนี้แหมไม่ดีนะ
เล่นอะไรกันเนี่ยโห
ดี เกลียนละเกลียนละเกลียนละ
คอปเปิลแม่งเต็ม
เต็มบ้านเต็มเมือง
พอแล้วเอาออก
เต็ม เต็มแม่ง
กาเวลนี่วะ
เออ พอแล้วพอแล้ว
เอ้ย เบอร์ใช้กับคอเบิลไม่ได้เลย
ใครแม่งหอบเลยวะ แม่งหอบเลย
แล้วไปเอ็นชาร์ที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยเอ็นชาร์ที่ไหนมาขอเอ็นชาร์ต้องได้เจ
ต้องต้องมีเลเวลเอาไปเอาต้องเอ็นทันที่อันนั้น เฮ้ยมาวางมันใหม่เลยตรงเนี้ยให้วาง
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยทำไมอะ
เอ้ยปิดปิดมันปิดมัน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมน่ะ
ปิดมันปิดมันปิดมันปิด
เฮ้ย
ปิดมันปิดมัน
ร้อยร้อยเสริมเสริมเสริม
เอ้ย
เอา โอ้เลยวะ
เอ้ยขาคุณเดฟขาคุณเดฟ
เฮ้ยคุณโอคุณโอคุณ
โอ้
อยากผมเหรอมันเร็วไปอีกล้านปี
อีเด โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไร อุ้ยโอ้โหมืดเลย
มืดมิดมืดมิด
อุ้ย
เป็นวิ
มืดมิดมืดมิด
กระจาย
มืดมิดมืดมิดครับมืดมิดอุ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 ดครับอุดเอออย่าเปิดหัวมันดิ
อุ้ยโอ้โหขึ้นไม่ทัน
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
เออขึ้น ขึ้น
อย่าเปิดหัวอย่าเปิดหัว
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วครับแล้ว
อย่าเปิด เปิด
ช่วย ช่วยอ่ะ
อย่าเปิดหัวอย่าเปิด
เอ้ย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 มันขึ้น
เอ้ยเสียวตุ๊ด
เฮ้ย
โอ้ยขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยไปกูไปไปกูไป
ปิดปิดมัน
ไปกูไป
ปิดมันปิดมันปิด ขัง
ไป
อุ้ย
โอ้ยโอ้เปิดบาด ขังมันขังมันเอาเอาออก เลยคอออกมา
ไหนเอาละ
โอ้ยแสงสว่าง
เฮ้ยเจอเฮ้ยบ้านเราเละแล้วบ้านเราเละแล้วพอแล้วพอแล้วบ้านเราเละแล้ว
เอ้ยอีกคนนึงอีกคนนึง บวช
ตอนนี้
บ้านเละแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวแม่งมาตอนมาครั้งนี้ไง
คุณขังใครอยู่อ่ะ
โอ้ไม่ได้ มึงลองเปิดเสียงเกมดิไม่ได้เสียงโป๊ะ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 
เฮ้ย ครั้งครั้ง
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
เอ้ยเอาขุดดีกว่า
ไอ้ไอ้ ไอ้ครั้งได้ลง
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยคุณพ่อเราร่วมมือกันขังคุณเคน
โอ้โหขับรถ เฮ้ยพวกเราร่วมมือกัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
ลำบากคน
อย่าเลยเลยอย่าเออดี
เร็วอีนี้
เออเละละเละละเละละ
เออ
อ่ะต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 ะ เฮ้ยขังขังขังเนี่ย
คุณทำไม่ ไม่กล้าทำหรอก
ขังขังขัง
ไม่กล้า
อันนี้คือบ้านนะครับ
เออเฮ้ยมันจะถ่ายรูปบ้านแล้วมันเป็นยังไง อย่า เลย
เออดูปิดไว้ปิดไว้
อี
โอ้โหเฟลแล้วแหละ
เดี๋ยวหิน เอาหินกันหินก่อน เออ
ไม่ใช่บ้านแล้วนะอย่างเงี้ย นี่คือสถานแห่งบ้านความเละที่กองอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย ยังเบอร์รั่ว
เฮ้ยข้าวก็รั่วเนี่ย เละแล้ว
ขุดขุดการที่ขุดไม่ขุดไม่ที่ขุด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 เอาไว้
เฮ้ยรู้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 
เอาไว้ ไป ตรงนู้น ตรงนี้มันเคลียร์ไปตรงนู้นบานนี่ครับ
เอ
เออ
ไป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 
ไอ้บ้าน
ดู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 คนขุด
อุ้ย กระบองเพชรรั่ว
ดูคนนอนเครียดใจเลย
ทหารต้องทำงานหนักนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทหารนะเนี่ยทหารอดทนอดทน
โอ้ยเช็ดสัตว์
จะเอ้า เออ
โอ้โหนั่นก็ไม่ไม่เป็นอันสบายใจแม่งมา
มาดิมาดิเฮ้ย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 เดี๋ยว
อุ้ย โดนกระบองเพชร
ออกมาแล้วเหรอ
อุ้ย
เย้ เย้ เย้ดีกว่า หนีหนี
คือดอนกันใหญ่เลยนะ
หนีหนี
โอเคตรงนี้เสร็จหมดละ
เฮ้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยวพอกูไปตรงนั้นแม่งตรงนี้เยอะ โอ้โหมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
มามาเดี๋ยวที่ขุดตรงนั้นเยอะเกินมา
เยอะว่ะเยอะว่ะ
แม่ง
เยอะเกินไปขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน นี่หันมา แค่นี้เสร็จแล้วนะเอาหินกัน
เออสวัสดีครับเดลานิก้าครับครับ
เสร็จละไป เราเราไปขังไอยาลาในก้าก่อน
ไปขังข้างนอกไป
อยู่ในนี้ดีกว่าเราต้องขังในนี้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันโปรเทค
เฮ้ยชิคเก้นชิคเก้น
เฮ้ย
เฮ้ยขังได้แล้วขังได้แล้ว
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรกันนะ เดี๋ยวเลยกันนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่บ้านแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่บ้านแล้วนะมันไม่ใช่บ้าน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
เพิ่มมาอีกอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมทุบโปรเทคแล้ววางใหม่เลยพวกคุณจะได้วาง
ไม่ใช่บ้านแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่บ้านแล้วมันไม่ใช่บ้าน
อ่าออกแล้วออก เออเหนื่อย
เออไปเละแหละคู่คอคือคือ
ฮึฮ่าฮึฮ่า
เออพูดไปเล่นบ้านนั้นนะบ้านที่เราโดมาที่มันอยู่กลางอากาศ
เหนื่อยลึก
เออว่ะไปเล่นบ้านนั้นกัน
เออมาไปเล่นบ้านนั้นกันไป
ไปไป ไอ้เดี๋ยวขอเอาหินไปก่อน
แม่งมีตกได้ด้วยนะเว้ย
ไปนะ เออ
เฮ้ยไปเร็ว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 
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เฮ้ยชิคเก้นทุบทำเฮียอะไร
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ๋อก็นึกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ไงเออเป็นโค้ยโค้ยนี่หว่ามันไม่ทุบว่าอ๋อนึกว่าเป็นโปรเทค
โปรเทค
ไปเร็วไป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 
ไปเร็วไปบ้านนั้น
จะเลิกไหมอ่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยรอด้วยดีครับเฮ้ยรอด้วยครับรอด้วยครับ
ไปบ้านไอ้น่ะ ไปเล่นไอ้บ้านนั้นอะ
เอ๊ะคุณโทษเราเริ่มมือกันเหมือนเดิมไหม
ใช่ใช่ เฮ้ย
คุณชิคเก้น
ไปถึงไปถึงบ้านก่อนแล้วก็ขังไม่ให้แม่งเข้ามา
เออไปไปโอ้โหทำทางดอกบัวเลยนะ
<laughs> ใครทำวะ
ผมทำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราไม่ยอมเสียเสื้อผ้านะครับเราไม่ยอมเสียเสื้อผ้าเด็ดขาด
<laughs> คืออะไร โอ้ย
อ่ะ
แม่ง
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
เอ้ยคุณดอนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เร็ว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 
เร็วๆขึ้นไป แล้วก็ย้ายมันขึ้นมา
เร็ว เร็วเร็วเอ้ยติดอะไรอะ ขึ้นไปดิเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ลอเวเกอร์โทสวิมอิลาวา เฮ้ยคุณเดฟ คุณเดฟ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเออ
ดูคุณเดฟดิเป็นกี้
เอ้ยเราบอกว่าร่วมมือกันไม่ใช่ไม่เป็นไรเราโหดแล้วเราขึ้นไปไม่สนใคร
โหด
เฮ้ย
เอ้ยอยู่เอ้ยอยู่
แล้วทำไมไอ้โพดไม่ตายวะ
เอ้ยเอ้ยกูจะขึ้นกูจะขึ้นดูดู
อืม
ดูดิ
อืม อืม
เอ้ยคุณดอนเราต้องร่วมมือกันดีมากเราร่วมมือกันแล้วเราร่วมมือกันแล้วเราร่วมมือกัน
นี่จะทำอะไรกันนะนี่ทำอะไรกันนะ
ดอนดอนดอนแอคเซปหน่อย
สงสัยว่ามันไม่ได้เข้ามาบ้างเลยมี
ไม่ใช่ว่ากลับมาบ้านปุ๊บเอ้ยทำไมบ้านกูเละอย่างงี้วะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยขัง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 
เฮ้ยหน้าจอด
เอ้ยอู้เกือบ
เฮ้ย
เวลตกสี่สามแล้วไอ้เหี้ย
ำผมเป็นแปดสิบแล้วห้าแปด
เฮ้ยนึกว่าจะตกตาย
เฮ้ยดอนแอคเซปหน่อย
ไข่ไม่
ฮะ
เอ้ยกูจะขึ้น
เฮ้ยใครอยู่ในบ้านชนะเว้ย
ดอนแอคเซปหน่อย
ขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ จะเอ็กซเรย์ให้มึงได้ยังไงกูโดนแกล้งอยู่ โอเคขึ้นได้ละ
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเธอโอ้หนีบ้านหนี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 แน่หนี
อ่าใครห้ามเข้ามาในบ้าน
แน่
ใครห้ามเข้ามาในบ้าน
เร็วๆดิ
โอเคเรียบร้อย
เอ้ย
อยู่บน
เอ้ย
เจ็บ
เฮียอืออือ
เออเออ แม่งหนี แอะ
เฮ้ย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 
ก็ลงแบบตายอ่ะ
เฮ้ยเอานั้นออกเลย
ลงมาเป็นสไตล์อ่ะลงมาเป็นสไตล์
เอาเอาหินออกเอาหินออก เอาเอาบันไดออกเอาบันไดออก
เรียกว่าเป็นสไตล์นะครับไม่ใช่ลงมาเป็นสไตล์นะสไตล์
เอ้ยเอ้ย อ๋อขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เหมือนกัน
ใครเล่นเฮียวะ
เฮ้ยมันมาทางนี้เฮ้ย
เราทำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้
โอ้ว่าทันมาไอ้ว่า
ย
เอ้ยตัดจากโลกภายนอกตัดจากโลกภายนอก
โอ้ทางตันแล้วมึงทางตันแล้ว
อี
ยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายยังยังยัง
ชิคเก้นตายเก้นตาย
ไอ้
เหลือ
อุ้ย
ว่า
สี่หลอดกลับมาบ้านแล้ว
เร็วนะ เฮ้ยชิคเก้นอยู่ที่บ้าน
โอ้ยแม่ง
เอาต่อไว้ที่บ้านน่ะ
เดี๋ยวแม่ง set home ไว้อย่างเงี้ย
เออ
เออคุณไปทำอะไรที่บ้านนั้นนะครับ
มาโดของอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
เอ้ยนี่คือศึกระหว่างหลังคาเว้ย อุ้ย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  อุ้ย
ดูเธอแม่งเซิร์ฟนี้เละเพราะพวกใครน่ะ
<laughs> เร็วว่าคุณ
อีชิว
อุ้ย
ชิวอุ้ยชิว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  โอ้โอ้หินหมดหินหมด เอ้ยบอกว่าหินหมดไงรีบเหรอ
ยังยังอยู่ยังอยู่
<laughs>
<laughs>
โอ้ราคาเป็นโล
เดี๋ยวมันมาเจออีกทีแม่งพัง
อี
เละ
เละ
ชิว
เฮ้ยไอ้ดู chicken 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 มาแล้ว chicken มาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว
ฆ่ามัน
โอ้ยกูตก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 
ชิ
ไอ้คุณเดฟคุณเดฟเตรียมตัว
ขึ้นขึ้น
chicken เตรียมตัวไก่ไก่
ไก่
อย่าฆ่าไก่มันไม่ดีครับ
ยิงเพื่อ เฮ้ยไก่มาแล้วไก่มา ไก่
ตก
เออ
อ้วลวง
เพื่อ เอ้ยยายมันขึ้นมา
เอ้ยขึ้นอีก
โอ้ยเอากูลวงแทนไอ้เหี้ย
อุ้ยดูดูดู
อ่ะ อ่ะอืออ่ะอือ
ตก เอ้ยมัน
อ่ะอือ
เอ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ไม่ตกมันไม่ตก
อ่ะอือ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 อืออืออ่ะ
โอ้ย
เอ้ยอย่าต่อขึ้นไปข้างบนดิโกงว่ะแม่ง
อ่ะ เฮ้ยของหมดแล้วไม่เป็นไรเรามีหินต่ออืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะอือ
เอา
<laughs> ไม่เป็นไรก็ลงมาอยู่ดีแหละ
ไม่เป็นไรครับผมขึ้นไปตุ๋ยก็ได้
อือ คิดว่าคุณทำได้หรอ
เอ้ยโพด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 อู้
เฮ้ย ใครเล่นเลยวะ โอ๊ย
เดฟถึงก็หิว
เดี๋ยวมันสุด
เอ๊ะเรายังมีทางไม่ตายอยู่อีกนะ
เดี๋ยวมันสุดก็โดน เดี๋ยวมันสุดโดน สุดจะโดน
นี่เรามีน้ำเรามีน้ำไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หนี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  หนี
เดี๋ยวสุดมันก็โดน
หนี หนี
เดี๋ยวสุดมันก็โดน
ทำไมก็กระโดดลงไป
ดูดู
ไม่มีไหนวะโอ้โหไอ้กูเหยียบของมัน
สวัสดีครับเออ ทำอะไรอยู่ครับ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 
กูอยู่เลนเดียวกับมึงแล้ว ลงไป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  โหตอกไม่ทัน ไอ้เชี่ยตอกไม่ทัน ไอหินหินหมดเอาออกก่อน
เรามีหินครับเราไม่เป็นไรครับเรามีหิน
โอ้ยติดแล้วโอ้ยถึงว่าติดอะไรโอ้ โหไปดูแล้วโอ้ยร้ายว่ะ เอ้ยมึงจะไล่ต่อของกูทำไมเนี่ยฮะ
เหมือนกิจกรรมไม่รู้อ่ะ
สึกเหี้ยไปเลย
จะเหมือนอะไรเลยนะ แล้วแล้วเราทำอะไรกันก็รู้นะเนี่ย
เออรู้สึกว่าตอกสูงกว่าไอชิคเก้นอีกนะเนี่ย
สองร้อยกว่าแล้วแม่ง
เออก็ลงได้แต่ ลงก็ได้
โอเคอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเล่นกันข้างบนเนี่ย เอาแบบให้สูงสุดเลยอ่ะเออ
เออ เอา
ต้นเลยอยู่นะครับอยู่ครับ
จิกลวงจิกเก้นลวงอู้
ยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับยังไม่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำเออ
ตาย ตาย
โอ้
เออ
ไอ้ยี่ ตาย
เออ
ยังยังยัง
รับหน่อยรับหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอา คุณพูดเป็นไรอ่ะ
คุณเดฟแอคเซปหน่อย
คุณพูดเป็นไร พูดเป็นไรอ่ะ
เพราะเพราะใครอ่ะ
เออว่าหินในบ้านจะหมดเลยครับ
โอ้มึงเล่นน้ำหมดเลยเหรอฮะ
คุณเดฟ accept หน่อย
รับแล้ว แต่คุณดอนมาแทน
เอา accept หน่อย
เอาละเกี้ยง
อุ้ย อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอยู่นิ่ง
ต้อง
อ่ามีน้ำให้อ่าเอาไปเอาไป
เฮ้ย ไม่เอา
ไปบ่อยก็ได้ฮะเออ
ๆแต่แต่กูเอาเฮ้ยเอ้ยเอาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
เอาน้ำมา เอาน้ำมา
กูจะฆ่ามึง
น้ำหมด
ดูดู
น้ำหมด
อุ้ยเอาน้ำมา เออ
เดฟเราต้องอยู่ด้วยกันสร้างอาเขตเป็นนิคม เดี๋ยวเดฟเดี๋ยว รอด้วยดิเอาติดอะไร
ดอน accept หน่อย
กำลังจะทำพื้นที่
เดี๋ยว
ทำไม
ไม่จะขึ้นนะครับ